สวัสดีครับอยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะเล่นเกม Minecraft ในตอนที่ เจ็ด ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในเกมดีแบบนี้ต่อไปเลยนะครับมาเราเดินทางมาถึงตอนที่ เจ็ด แล้ว วันนี้ผมมาโซโล่เดี่ยวฮะ โอเค พอดีน้องๆ วันนี้เขาติดธุระกันครับ วันนี้ผมก็เลยต้องมาโซโล่เดี่ยวคนเดียวมา ผมแอบไป เสกอาวุธมานิดหน่อยครับ กับเสื้อเกราะ อืม มามันลุยกันเลย เก็บหนัง เฮ้ย เก็บหนัง อืมเฮ้ย ซอมบี้ใต้น้ำ เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้มันลอยมาแล้ววะ ว่าไงเพื่อน ขึ้นมาสิ ฉันจะฟันนายให้ดู เนี่ย เฮ้ย เจอตัวนี้วะ อีกหนึ่ง อืมอืม อืมอืมอืม ไม่แตกเลยไปครับ ข้ามเกาะไปเปิดแผนที่ใหม่อีกที่หนึ่งฮะ มา จะมายุ่งกับฉันนะ ซอมบี้ ไป คราวนี้ผมจะทำครบ เตรียมพวกคบเพลิงมาเยอะมากครับ เพื่อจะไม่ให้ หลง หลังจากรอบที่แล้วหลงทางฮะ ไปไม่เป็นฮะ มาท่าเรือตรงนี้จอดไว้ที่เดิมไป มา ปักไฟไว้ เดินไปสุดเกาะเฮ้ย ตอนที่แล้วผมข้ามเกาะไปนี่ โอเค แต่แล้วปักนี้ เอาเรือมาทางนี้ฮะ เพื่อจะไม่ให้เป็นการหลง มาเราจะข้ามเกาะมาทางนี้ เอาไปปักไว้ตรงนู้นก่อน ข้ามไปเออ มา เป็นเส้นทางฮะ เพื่อไม่ให้หลง มา เอาเรือไปจอดตรงนู้นฮะ ไป มีเสื้อเกราะครับ มีด มีดเทพพร้อมฮะ เสกมาฮะ ไป ปักไฟได้ไหมอยู่บนเอ้ยปักได้ปะ อยู่บนเรือก็ปักได้ เป็นแสงสว่างนำทาง ไป เพื่อไม่ให้เป็นการหลง ไปหา สิ่งใหม่ๆเปิดโลกใหม่ฝั่งนู้นก่อนละกัน ก่อนนี้หลงทางไม่เป็นท่าแล้วมา ไป ข้ามเกาะมาทางนี้ เป็นเฮ้ยภูเขาอยู่ด้านหน้า ไป อย่างนี้ ปัก ไม่ให้เป็นการหลง ตรงนี้มา แวะมาทางนี้ฮะ แปะปักฝั่งนี้ก่อน เปิดเส้นทางเปิดแมป ไปเกาะนี้แล้วกัน มึนหัวแล้วฮะ เกาะไหนดีเอ่ย ตรงนี้ มา จะค่ำไหนนอนนั่นดีกว่าฮะ มาในตอนที่เจ็ดนี้ ทำสัญลักษณ์ก่อนไม่ให้หลงทาง นี่ท่าเรืออยู่ตรงนี้แล้วกัน ขึ้นตรงนี้แล้วกันโอเค แคบไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร ปักนี้ มา ไป ปักไปเรื่อยๆฮะ อุ้ย จะหมดแล้ว มา เคลียร์ต้นไม้นี่ก่อนเพื่อไม่ให้เดี๋ยวหลง ให้แสงสว่างเห็นแสงสว่างแบบชัดเจน มา อืม เอามาปักตรงนี้ โอเค ไปเลยฮะ มา ไม่ถึงไหนจะหมดแล้วเฮ้ย หมาป่าลืมเอากระดูกมาเย็ด ขอโทษทีนะ จะเลี้ยงสักหน่อยฮะ เปิดเส้นทางใหม่ๆไป เฮ้ยมีหมาป่าเต็มเลยวะ ตามแสงสว่างมาฮะ มา ปักไว้ ว่าไงพวก ฉันไม่ได้มาหาเรื่องแกนะ ฉันลืมเอามามาตัดไม้ อย่างนี้ก็ ตอนนี้เรามาตัดไม้ก่อนดีกว่าครับ เพื่อจะไปสร้างบ้านต้นไม้กันโอเค มา ของมีเยอะแล้ว ไม้ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากกว่าฮะ เฮ้ยโทษทีเจ้าหมาน้อย ฉันมาตัดต้นไม้อ่ะ ก็หาของดีๆฮะ ไป ไม่ต้อง แล้วก็ออกผจญภัยด้วยฮะ มา เก็บให้หมด มา ว่าไงเจ้าหมาน้อย ไป ไม้ได้ ได้เยอะแล้วฮะ เราไปดีกว่า ไฟจะหมดแล้วครับปัก รอบเกาะไปเยอะเกินมา มาอย่างนี้ อุ้ยตรงนั้นเป็นพื้นที่โล่ง ตรงนี้เป็นป่าทึบ ไป เดินไปเรื่อยๆฮะ หาแสงสว่างกัน เฮ้ยวัว ขอเนื้อขอเนื้อหน่อยเฮ้ยมีหนังว่ะ มา เราจะขึ้นมาอย่างนี้ ปักทอสหรือว่าคบเพลิงไปเรื่อยๆ ค้นหา แหล่ง เฮ้ย มีวัวตรงนี้อีก ยังไง ฉันขอเนื้อ โบโบโบ เจอโบไปฮะ ไปเลย let's go ทางนี้ เคลียร์ต้นไม้ก่อน อย่าให้มันบังแสงสว่าง หาเหมืองอื่นก็ได้ฮะ ไป ไป ไปเรื่อยๆ มา ขุด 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 ขุดเรื่อยๆฮะ ขุดเรื่อยๆ ขุดเรื่อยๆ มา ขุดเรื่อยฮะ หุยไม้ เย็ด เฮ้ย มีเหมืองว่ะ เออ ทางนี้ ไปเรื่อยๆฮะ ขุด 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 อืม มา เพื่อไม่ให้เป็นการเคลียร์กิ่งไม้ออกครับ ข้ามเกาะมาขุดเหมืองดีกว่า เอางี้บ้านต้นไม้เดี๋ยวค่อยมาสร้างกันในตอนที่แปดที่เก้าครับ เดี๋ยวฮะ ฮะ รอตอนที่แปดนี่ ผมจะพาน้องมาสร้างบ้านต้นไม้ด้วยกันฮะ ในแมปผม โอเค มาทางนี้ ตักทอดไปก่อน มา เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย ทำอะไรวะ เฮ้ย มีของดี เฮ้ย เฮ้ย อะไรละวะ เฮ้ย ปักไฟไม่ได้ ทำไมมันระเบิดอ่ะ เฮ้ย เยส ทำใหม่ฮะ ว้าว มีเหมืองหิน อุ้ย แร่เต็มเลย เยส อ้าว เฮ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้วะ ตัวอะไร ตัวอะไรไหน ว่ามา ว่ามา มา ฉันพร้อมจะบวก อุ๊ยเฮียเจ็บเจ็บ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีวะ เฮ้ย ทำลงลึก ลงลึกไปซะแล้ว ลงมา ปัก การซอมบี้กันนะ เปิด เปิดไฟดิ ติดไฟ เออ มีอะไรอยู่ใต้ถ้ำไหม เฮ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้ เฮ้ย ซอมบี้ธนูด้วย ก็มาสิเวน มา ผมได้ยินเสียงอยู่ไกลๆฮะ ตรงนี้ไม่มี ซอมบี้ธนูอยู่ไหนวะ ไหน หายไปไหนวะ มา ไหน ได้ยินเสียง ปักทอสไปเรื่อย สำรวจถ้ำ มาหา เฮ้ย ราคาพบเพลิง ถ่านหิน ได้ เปิดแสงให้วางสว่างไปเรื่อยครับ สำรวจโลก สำรวจถ้ำครับ ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ มา ลงไปได้ฮะ นะ แล้วขุดแร่กัน ฉันจะหวดด้วย นี่เลยแล้วกันคอยดู มาเก็บ ต่อหินขึ้นไป โอเค มาอย่างงี้มาอย่างงี้ เออมาทางนี้ มา ขุด อืม ฉันอยากได้แร่ดำนี่นานแล้วข้ามเกาะมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะฮะ มา กระโดดขึ้นไปโอเค ขุดไปเอาแร่ดำ แร่ถ่านหิน ฉันจำเป็นต้องใช้ pickaxe แล้ว ผมเสกมานี่ใช้ได้นานมากครับกับมีด เฮ้ยได้ยินเสียงหมา เก็บ ทางนี้ เฮ้ยค้างคาว แบ็กแมนเย็ด ได้ยินเสียง มา อุ๊ย เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว แบ็กแมน มา เอ้ยไม่กลัวเกาะฉันแข็งแกร่งแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยเออมา ปักท็อต มีค้างคาว วางหิน เก็บ เออ เก็บ จะค่อยคราฟฮะ ค้างคาวไม่ไก่ฮะ เฮ้ยด้านหน้าจะเจออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นเฮ้ยค้างคาว ไปไหนแล้ววะเฮ้ยค้างคาว แบ็กแมน เฮ้ย ตายเลยวะ เรียบร้อยฮะค้างคาว คราฟของก่อน ไม้มาคราฟ คราฟไม้สติ๊ก คราฟคราฟไปเรื่อยๆครับ จะหมดแล้วถ่านหิน มาได้ห้าสิบสองอันไป เป็นห้าสิบสองอันที่คุ้มมากมา เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร มาปัก ปักไฟ เฮ้ย เพิ่มแสงสว่าง มันอาจจะไปทะลุถึงไหนมันก็ไม่รู้ ไป เฮ้ยค้างคาวอีกแล้ว เฮ้ยตันแล้ววะ มา ขุด ถ่านหินก่อน ระเบิดถ้ำฮะ อุ้ย ตรงนี้เต็มเลยว่ะ ไม่เอา อืม เอาแต่ถ่านหินฮะ อืม มา อุ้ย ตรงนี้ก็มีเยส ขุดไปเรื่อยๆฮะ ไป ขุดไป มา โอเค ได้แล้ว มา เฮ้ย ค้างคาว เฮ้ย ตรงนี้มีเหมืองหิน เก็บ เก็บ อือหือ เต็มเลยว่ะ ลืมเอาบันไดมา อือหือ ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย creeper เฮียละ ไอ้ยะ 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 เห็น creeper ไหมฮะ ว่าไง พนม อุ้ย สองตัวเลย ยิง ผมมีธนูแล้ว เฮ้ย ระเบิด ตุ้ม เอาไม่ระเบิดว่ะ จุดระเบิดมา เออ เปิดทางทำให้ฉันหน่อยสิ ตุ้ม ไม่ตุ้มว่ะ ยิง ยิงให้ระเบิดเลยกัน เฮ้ย ขุดอีกรูนึง เผื่อมันจะระเบิด มา มาสิเวน มา เฮ้ย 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 ยิง เฮ้ย มันยิงระยะไกลว่ะ อืม creeper ตัวธนูไปไหนวะ อืม ยิง อืม ยิง ยิงไปซะ อืม ล่วงไป จะเอ๋ตัวเอง เฮ้ย ระเบิดไป ระเบิดสิ อุ้ย ระเบิดมาแล้วเพื่อนมา ขอขอบคุณที่เปิดทางให้ฉันนะ มา ปักไฟ อืม creeper สองตัวนะฮะ เปิดทางให้ ต้องมีทางขึ้นแน่นอน อย่างนี้ ปักไปเรื่อยๆโอเค ตันแล้วมันหายไปแล้วไปขุด ขุดเหมืองหิน อืม แร่ธาตุเต็มๆอืม Full เอช ดี แจม ขุดหา อืม อืม มา เก็บแล้วไป กี่โมงกี่ยาม เราไม่ได้ดูเวลาครับขึ้นไปดีกว่า แวะสักหน่อยตรงนี้ อืมตรงนี้เต็มเลยฮะปักไว้ปักหมุดไว้เออ ให้แสงสว่างเข้าไปสู่แสงสว่างไป อืมเก็บ เก็บ creeper ระเบิดชั้นหินให้ครับ มา ไปฮะ กลับบ้านกันดีกว่า แวะตรงนี้สักหน่อย อืมแร่นี้เอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยศึกษาเอาว่าทำอะไรเฮ้ย ได้ยินเสียงวะ ได้ยินเสียง อยู่ใกล้ๆขวามือบนหัวเรานี่ ฉันก็พร้อมจะบวก ไป กลับบ้านเราดีกว่า เฮ้ย อ๋อวัว นึกว่าตัวอะไรดักอยู่นอกมืดแล้วนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ย ซอมบี้เต็มเลยว่ะ let's go let's go อืมดีดีนะเราทำปักไฟครับ มืดเยอะแล้วนี่หว่าจำทางกลับบ้านได้อยู่ครับเยสมา โอเคเรือเราจอดนี้ โอเค ขึ้นเรือไป let's go อืม ไป นี่ฮะ โชคดีที่เรา เฮ้ยทำไมบังคับยากจังเรือ ทำ ปักไฟเพื่อกลับบ้านได้ฮะ มา เจอค้อนปอน เฮ้ย บวกเลยดีไหม จอดบวกดีกว่าตรงนี้แหละ มา สี่ตัวมา ติดไฟก่อน มา มาดิบวกฮะ อืมค้อนค้อน ค้อนเฮ้ยค้อนไม่หนักเท่าไหร่วะ อืม อืมมา บวกซอมบี้ก่อนกลับบ้านฮะ ปักไฟ เพิ่มแสงสว่างหน่อยเพื่อนมา อืม อืม เก็บ อืม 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 เก็บ เก็บแล้วก็ไป ไป ไปกันดีกว่าไป เฮ้ย เฮ้ย จนเช้าเลยเนี่ย เราไปขุดเหมืองแป๊บเดียวเฮ้ย กลับบ้านดีกว่า อ่า เดี๋ยวเราจะไปขุดเหมืองตรงนู้นกันอีกฮะ มา โดดลง วิ่งไป เอ้ย เลเวลสิบแล้ว ขอบคุณเกราะฮะ ที่ผมเสกมา มา ปิด โอเค กลับบ้านกัน มา ปิด มา โอเคครับ ในตอนที่เจ็ดนี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในตอนที่แปด ผมจะมาสร้างบ้านต้นไม้กับน้องๆครับ โอเคครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ